ในปัจจุบันนะคะทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพและก็ดูแลตัวเองกันมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกสรรอาหารที่ดีมีประโยชน์และครบห้าหมู่นะคะแต่ว่าการที่จะมีสุขภาพดีนั้นน่ะมันมีหลากหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะการที่เรามีสิ่งสกปรกหมักหมมอยู่ในร่างกายเยอะๆเป็นเวลานานนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะเพราะว่าทำให้เกิดลำไส้แปรปรวนปวดท้องเรื้อรังเป็นสิวอักเสบมีกลิ่นปากและก็มีกลิ่นตัวร้ายแรงที่สุดก็คือเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ขับถ่ายยากนะคะหรือผู้ที่อยู่ในช่วงของการควบคุมน้ำหนักมาฝากกันค่ะก็คือ ไอ ดี เอ็ม Fiber Probiotic นะคะซึ่งในหนึ่งซองจะให้ไฟเบอร์สูงถึง เก้าพัน มิลลิกรัมค่ะแต่ให้พลังงานเพียง แปดสิบ แคลอรี่และศูนย์คอเลสเตอรอลค่ะ และทำไมนะคะตัวไฟเบอร์ของ ไอ ดี เอ็ม ถึงได้ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้เป็นอย่างดีเพราะในหนึ่งซองนะคะมีเส้นใยอาหารหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเส้นใยชนิดละลายน้ำนะคะช่วยบรรเทาอาการท้องผูกลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนอกจากนั้นนะคะยังมีเส้นใยจากธรรมชาติชนิดพิเศษที่สามารถพองตัวได้ถึง ยี่สิบห้า เท่านะคะจึงช่วยในเรื่องของการลดอาการท้องผูกขจัดสารพิษในลำไส้และช่วยควบคุมน้ำหนักค่ะ และยังมีรากแดนดีไลออนนะคะซึ่งตัวนี้เลยบอกว่าดีมากๆนะคะสำหรับผู้ที่ชอบทานบุฟเฟ่ทานจุบจิบนะคะหรือหมูกระทะเพราะเขาจะช่วยเข้าไปล้างสารพิษในระบบทางเดินอาหารและลำไส้นะคะสลายไขมันที่เกิดจากการทานอาหารประเภทแป้งเนื้อสัตว์และไขมันและสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังนะคะเรามีตัวโปรไบโอติกที่จะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้นะคะช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่ายและช่วยให้อุจจาระนิ่มขึ้นขับถ่ายได้คล่องขึ้นและไม่ต้องเบ่งไม่ต้องนั่งนานค่ะ รสชาติของไฟเบอร์ ไอ ดี เอ็ม นะคะจะออกเปรี้ยวอมหวานดื่มง่ายนะคะชงก็ง่ายสำหรับคนที่ต้องการปรับเรื่องของระบบลำไส้นะคะให้ชงดื่มก่อนนอนทุกคืนติดต่อกัน สามสิบ วันนะคะจะสังเกตได้ถึงอาการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเลยผิวพรรณก็จะสดใสขึ้นนะคะไม่หยาบกร้านใครที่มีปัญหาสิวก็จะลดลงนะคะในส่วนของคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะให้ชงดื่มก่อนอาหารมื้อเย็นสัก สามสิบ นาทีค่ะเส้นใยอาหารจะช่วยทำให้อิ่มเร็วแล้วก็อิ่มนานขึ้นค่ะ